นี่ถ่ายนี่ก็ได้ ทำหมดแล้วตอนเอาพวกเรามา
สวัสดีครับสวัสดีเช้านี้เราอยู่กันที่ แยกคปอนะฮะนี่อยู่ที่แยกคปอครับ
คะ
<laughs>
ยังไง ไม่ตอนแรกที่เรามาผู้เลขคนนี้นะ พูดได้อะแล้ว
มาเซฮายกันหน่อยครับเซฮายกันหน่อย
เรามาทาง สวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ตรงแยกคปอวันนี้เอาปฏิทินมาแจก นะคะใครที่ผ่านแถวแยกนี้ได้ไปทีไหนยกมือจากก่อนเรียกได้เดี๋ยวเราจะเอา
เราอยู่ตรงเครื่องบินเลยนะฮะแยกคปอเลยตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็จะมีรถที่ตอนนี้ก็จะเจอ กับสภาพจราจร ปกติฮะเวลาเช้า
ยาว ไม่ได้ช้ากันแน่ใช่ไหม
อยู่ตรงไหนของสายไหมครับอยากได้ปฏิทินแจ้งเรามานะครับ พิมพ์แจ้งไว้ได้เลยนะฮะ
ไม่แน่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทนายแจมนะคะ วันนี้เอาปฏิทินมาแจกนะคะ Happy New Year ล่วงหน้าใครอยากได้ปฏิทินบอกมือบอกได้นะคะ
ค่อยๆข้ามมาพี่
บอกเลยนะคะเดี๋ยวเอาไปให้กองเชียร์ แจกยังแจกยังฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทนายแจมนะคะสสเขตสายไหมวันนี้เอาปฏิทินมาแจกมา Happy New Year ทุกคนล่วงหน้านะคะ มาส่งไปทำงานตอนเช้านะคะ ใครอยากได้ปฏิทินนะคะ สามารถบอกได้เปิดกระจกบอกได้เดี๋ยวให้ทีมงานไปแจกปฏิทินให้ถึงที่เลยนะคะ
ไปตรงตลาดเนี่ยตลาดอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ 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 ทนายแดงนะคะ วันนี้เอาปฏิทินปีใหม่มาแจกกันนะคะ ใครอยากได้ปฏิทินนะคะ เปิดกระจกบอกได้เดี๋ยวให้ทีมงานเอาปฏิทินไปแจกให้นะคะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับปฏิทินไหมคะ มีน้องเอามาให้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากพรรคก้าวไกลนะคะ รับปฏิทินแจ้งได้นะคะ เอาปฏิทินมาแจกให้ทุกท่านนะคะ เป็นปฏิทินปีใหม่ในปีหน้านะคะ 2567 นะคะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะเปิดประชุมสภาแล้วนะคะ ฝากทุกท่านติดตามการประชุมสภาด้วยนะคะ วันนี้เป็นช่วงปิดประชุมสภานะคะ มาทักทายพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่บริเวณสี่แยกกบอเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ใครอยู่ตรงนี้ติดแยกไฟแดงกันอยู่นะคะ อยากได้ปฏิทินสามารถเปิดกระจกได้ เดี๋ยวเอาปฏิทินไปแจกให้ทุกท่านถึงที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะทนายแจมนะคะ ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครนะคะเขต 11 นะคะ วันนี้เอาปฏิทิน ปีใหม่นะคะ มาแจกทุกท่าน ในปฏิทินจะมีโบรชัวร์อยู่ด้วยนะคะ ในโบรชัวร์จะมีเบอร์โทร มีอีเมล มี Facebook IG TikTok ทุกอย่างช่องทางการติดต่อประสานงาน อยู่ในโบรชัวร์นะคะ ในโบรชัวร์จะมีปฏิทินอยู่ด้วยนะคะปฏิทินกับโบรชัวร์อยู่ด้วยกันนะคะ
สวัสดีครับ
ใครอยากได้เปิดกระจกเดี๋ยวให้ทีมงานไป
คุณดอกหญ้าทะเลทรายอยู่ตรงแถวไหนครับ
แจกให้นะคะทีมงานอยู่ไหนแล้วเอ่ย
พิมพ์ไว้ได้เลยนะครับอยู่ตรงแถวไหนพิมพ์ได้เลย
ทีมงานอยู่ปลายทางแล้วนะคะ ใครอยากได้เปิดกระจกบอกได้นะคะ ทีมงานกำลังเดินแจกอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอาปฏิทินมาแจกทุกท่านนะคะ ปฏิทินปีใหม่นะคะ Happy New Year ทุกท่านล่วงหน้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่
พี่ อยากได้ปฏิทินอยู่ตรงแถวไหนครับพี่แจ้งได้เลยนะครับ
ใครอยากได้ปฏิทินแจ้งในไลฟ์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปทำงานกันนะคะ หยุดยาวแต่ก็ยังไปทำงานกันจริงๆวันนี้ไม่ใช่วันหยุดเนาะ แต่ก็หยุดได้ หยุดยาวติดกันถึงวันที่ 5 นะคะ พรุ่งนี้วันพ่อนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้นะคะ จะไปแจกกันต่อที่บริเวณซอยอโศกนะคะ
หมู่บ้านนภาวันโอเคได้ครับพี่
สวัสดีค่ะ
ถ้าสะดวกรบกวนหน่อยรบกวน พิมพ์บ้านเลขที่มาไว้ให้ด้วยนะครับ
เอ๊ะอันนี้เข้ามาได้หรือเปล่าเวลานี้เช็คให้หน่อยได้ไหม898649 นะคะ
นะเรายังเห็นรถ
ปกติเวลานี้10 ล้อไม่น่าจะเข้าได้ฝากแผ่นทะเบียนไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
พ่วง 10 ล้อ ยังวิ่งอยู่เลยนะฮะ
สวัสดีค่ะ จากพรรคก้าวไกลนะคะ ทนายแจมนะคะ วันนี้เอาปฏิทินมาแจกให้บริเวณสี่แยกคปอหมดเลยใช่ไหมหมดไหม หมดไวมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องแก้ว
มาส่งไปทำงานด้วยนะคะ วันนี้เช้าวันที่ 4 ธันวาคม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ปฏิทินหรือยังคะ ได้ปฏิทินหรือยังคะ เอาปฏิทินมาแจกเนาะ
โอเคครับ เดี๋ยวหมู่บ้านนภาวันเดี๋ยวผมไปวันไหนผมแจ้งนะฮะเดี๋ยวเราจะดูจากโน้ต
สวัสดีค่ะ จากพรรคก้าวไกลนะคะวันนี้วันที่ 4 ธันวาคมนะคะ
ในไลฟ์สดนะครับว่ามีที่ไหนบ้าง
มาสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า วันนี้เอาปฏิทินมาให้นะคะ
โอเคครับ
ใครอยากได้ปฏิทินยกมือดักกวักมือเรียกเดี๋ยวให้ทีมงานเอาปฏิทินไปแจกให้นะคะ
9/328
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามาชมบรรยากาศเช้าๆกันนะฮะตอนนี้รถจะค่อนข้างติด เอาเราแจกฟรีนะครับไม่เสียสตังค์นะครับแจกฟรีนะครับไม่เสียสตังค์ปฏิทิน
ปฏิทินนะคะจากพรรคก้าวไกลเดี๋ยวแจกตรงนี้เสร็จแล้วไปเจอ
เอื้ออาทรคลองถนน
แคนเดต
ได้ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้เราไปครับเอื้ออาทรคลองถนนนะฮะ
นะคะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอาปฏิทินมาแจกนะคะ อยากได้ปฏิทินบอกได้นะคะ สวัสดีค่ะ
ได้ครับพิมพ์เบอร์ทิ้งไว้นะครับ ขอที่อยู่กับเบอร์ติดต่อไว้เลยนะครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับ
ปฏิทินมาแจกนะคะรับปฏิทินได้นะคะ สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะเดี๋ยวเสร็จจากนี้จะไปเจอกันที่ซอยแอนเน็กซ์นะคะ นี่ก็จะเป็นแยกไฟแดงที่นานที่สุด
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์นะคะวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะทิมพิธาจะมาที่เขตสายไหมนะคะลงทะเบียนได้ติดตามใน Facebook ทนายแจมได้เลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าวันนี้เอาปฏิทินมาแจกนะคะ
โอเคหมดไหม
หมด อ๋อมี
เกียร์
ผมมาไวไปไว สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอยู่ตรงไหนกันบ้างครับผมมีใครผ่านคปอไหม
สวัสดีค่ะวันนี้เอาปฏิทินมาแจกนะคะจากพรรคก้าวไกลค่ะ
ถ้ามีใครผ่านคปอทักมานะครับ
ใครยังไม่ได้ไปทินสามารถแจ้งได้นะคะไฟเขียวแล้วไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โนเกีย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
นั่งรถเมล์มาเลยนะคะ <laughs> ได้เลยครับ ผมมาไวไปไว
สวัสดีค่ะจากพรรคก้าวไกลนะคะวันนี้เอาปฏิทินปีใหม่นะคะมาแจกทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
Happy New Year ล่วงหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะจากพรรคก้าวไกลนะคะสวัสดีค่ะ
อันตรายมาก อันตรายอันตรายรถ
จริงๆเราต้องเอาป้าย
อันตรายมากเลย
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
พิมพ์เบอร์ไว้แล้วโอเคครับได้รับแล้วครับได้อ่านแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงติดต่อไปครับ ไปแน่นอนครับไม่ต้องห่วงหมู่บ้านนภาวัน
นภาวันใช่ไหมนภาวัน
สายไหม
สวัสดีค่ะ
รถมาเรื่อยๆฮะเรื่อยมาเรื่อย
จะไปทำงานนะพี่นะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะจากพรรคก้าวไกลนะคะ
ทนายแจมได้นอนไหมเอ่ย <laughs> ได้นอนครับ
สวัสดีค่ะเอาปฏิทินมาแจกนะคะพี่สวัสดีค่ะไปทำงานนะพี่นะสวัสดีค่ะ1009นะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> รถเมล์เดียวในสายไหมเราฮะ 1009
เราไปคุยกับเจ๊เจ้าของแล้วเดี๋ยวไปหาอีกรอบหนึ่งนะสวัสดีค่ะ
1009รถเมล์สายเดียวครับ เราจะปล่อยกันทีเงี้ยปุ๊บแล้วโล่งแล้วฮะตอนนี้ โล่ง
วันนี้รถไม่เยอะ
รถโล่งแล้วอ้าวพี่ไฟแดงได้แล้ว รถโล่งแล้วรถโล่งแล้วครับไม่มีรถเลยตอนนี้กม.25ไง5 26ก็ของเรา
สวัสดีค่ะปฏิทินจากพรรคก้าวไกลนะคะ
ไปรับที่สำนักงานได้ไหมพอดีไม่ได้ผ่านทางนี้มารับที่สำนักงานได้นะครับ ศูนย์จะอยู่ที่สายไหม12 14นะครับ มารับได้เลย
สวัสดีค่ะวันนี้เอาปฏิทินมาให้นะคะได้ไปทินหรือยังเอ่ย
ตรงนี้ไฟแดงนานมากใช่ครับ วันนี้โชคดีหน่อยครับวันนี้คนยังไม่เยอะเท่าไหร่
เดี๋ยวให้ทีมงานเอาไปแจกนะคะ
รอก่อนนะครับ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวรถชน สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ วันนี้เอาปฏิทินจากพรรคก้าวไกลนะคะ
คิดเร็ว
มาฝากพ่อแม่พี่น้องเขตสายไหมนะคะ
ทำก่อนได้เปรียบขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ใครอยากได้ยกมือฝากบอกนี้ได้เลยเดี๋ยวเอาไปให้ถึงรถเลยมีทีมงานอยู่นะคะเดี๋ยวรอไฟแดงก่อน
ปรับไฟหน่อยครับคุณตำรวจได้ครับเรื่องนี้เราแจ้งบ่อยครับเราได้รับแจ้งบ่อยมาก
สวัสดีค่ะ
โนเกีย โนเกีย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จากพรรคก้าวไกลนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ดอกหญ้า ได้ครับ รอก่อน
ระวังรถด้วยนะ สวัสดีค่ะ จากพรรคก้าวไกลนะคะ
ตอนนี้เราจะอยู่กันที่แยกคปอนะครับท่านใดอยู่แถวๆนี้หรืออ่าน
ค่ะเดี๋ยวเอาปฏิทินไปให้ถึงที่เลยนะคะจากทนายแจมนะคะวันนี้พรรคก้าวไกลเอาปฏิทินปีใหม่มาให้
หรือดูไลฟ์สดอยู่นะครับ แจ้งมาได้เลยนะครับ
Happy New Year ล่วงหน้านะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะตั้งใจทำงานนะคะ ตื่นแต่เช้าไปทำงานกันนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะ วันจันทร์ เข้าใจอารมณ์แบบวันจันทร์เลยอ่ะ
<laughs>
ปกติชอบเช้าวันศุกร์มากกว่านะ เช้าวันจันทร์จะมีเวลาทำงานอีก5 วันแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็หยุดแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปกันแบบอารมณ์สดชื่นนิดนึงพี่สวัสดีค่ะ ได้แล้วเนาะ ได้แล้วนะคะพี่ ใครยังไม่ได้แจ้งเลยนะคะปฏิทินจากพรรคก้าวไกลนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ เอาไปให้เขาได้ไหมระวังรถระวังรถระวังรถด้วยนะ
ชึบ เอาละ ระวังรถครับเก็บรถก่อน
ขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะค่อยๆขับนะ สวัสดีค่ะ ค่อยๆขับไปนะคะ
ทั้งแจกด้วยทั้งไลฟ์ด้วยนะคะ
ใช่เผื่อใครมาขอที่มือ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทนายแจมนะคะจากพรรคก้าวไกลนะคะ เอาปฏิทิน ปีใหม่นะคะ มาแจกทุกท่านนะคะ มีทีมงานเดินแจกอยู่นะคะ ใครอยากได้ปฏิทินเปิดกระจกบอกได้เลยนะคะ
นี่ครับ ทีมงานเดินแจกอยู่ด้านในนะฮะ
ใครยังไม่ได้แจ้งได้นะคะ เดี๋ยววันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะ จะมีกิจกรรมในเขตสายไหม ชื่อว่าสายไหมแฟร์นะคะ 16 ธันวานะคะ ที่บริเวณสายไหม 46 นะคะร้านมิกาปูคาเฟ่ งานนี้มีคุณทิมพิธามาร่วมด้วยนะคะ ใครอยากเจอคุณทิมพิธาเรียนเชิญลงทะเบียนร่วมงานวันที่ 16 ธันวานี้ด้วยกันนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เอาปฏิทินมาให้นะคะ
หมดไหม
หมดไหมหมดไหม หมดแล้วนะหมดแล้วนะ เดี๋ยวไปซอยแอนเด็กกันต่อนะคะ
ฟังหน่อยฟังหน่อยฝากเก็บภาพกล้องเตรียมให้หน่อย
เดี๋ยวใครที่อยู่ในไลฟ์มาไม่ทันตรงนี้เดี๋ยวไป
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ซอยแอนเน็กนะครับ
ที่โรงเรียน
พหลโยธิน58นะครับไปที่โรงเรียนนะครับท้ายซอย แอนเน็กนะครับท้ายซอย
ไฟแดงนี้นานมากเลยเนาะ
ถ้าเผื่อใครมาไม่ทันนะเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้นนะครับ
จริงๆไปเจอสจสมาเขาบอกว่ามันเป็นไฟแดงที่นานที่สุดด้วยซ้ำนะตรงเนี้ยเกินมาตรฐานด้วย
เอาไปเลยพี่แจกเลยครับไปเลย
แต่เขาบอกว่าในอนาคตก็จะเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟจราจรอัจฉริยะแต่สายใหม่ของเราเนี่ยน่าจะรออีกสักพักเลยนะคะ
ครับ บนรถเรามีอีกพี่ บนรถมีอีก
เขาต้องเปลี่ยนจากข้างในก่อนแล้วทยอยเปลี่ยนมาข้างนอกทีหลัง
แจกไปเลยตรงนี้บนรถมีอีก
แต่เขายืนยันว่าตรงนี้ไฟแดงเกินมาตรฐานไปนะคะ
ครับ 50
เดี๋ยวไม่เป็นไรค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะอัปเดตให้ฟังว่าเราไปติดต่ออะไรไปแล้วบ้างนะคะที่พ่อแม่พี่น้องบ่นกันมาเนี่ยจะเอาไปประสานงานให้นะคะเดี๋ยววันนี้ไปสำนักสิ่งแวดล้อมต่อนะคะ รอติดตามใน Facebook ทนายแจมนะคะสวัสดีค่ะ
ระวังรถหลังครับพี่เหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อยครับอันตรายครับอันตราย
วันไหนไปลอกท่อกันหรือเปล่าตรงนู้นนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เอาปฏิทินมาแจกทุกท่านนะคะ สำนักงานเขตเดี๋ยวเจอกันซอยแอนเด็กกันไปเจอกัน
โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใครมาไม่ทันนะครับอยากมารับปฏิทินนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนแอนเนกนะครับท้ายซอยเดี๋ยวเจอกันนะครับ
เดี๋ยวเสร็จตรงนี้เราไปที่ซอยแอนเด็กต่อเราไปร่วมงานนะคะกับเขตสายใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะได้ไปทีหรือยังคะใครยังไม่ได้บอกได้นะคะเดี๋ยวเอาไปให้นะคะ
ครับ รถมาอีกแล้วนะครับนี่ครับดู
ล้อมาอีกแล้วพี่น้องอันนี้เข้าได้ใช่ไหมเวลานี้
10 ล้อนะฮะดู เรามาคุยกันหน่อย
เราจดทะเบียนไว้ด้วย
8986831
896831ฝากด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ใครอยากได้ไปทีบอกได้นะคะ
เราเจอระหว่างนี้เราเจอรถบรรทุก
ล้อไป 2 คัน
10 ล้อ 2 คัน อันนี้คือเวลานี้ฮะเวลานี้มันห้ามผ่านนะครับ ห้ามผ่านห้ามผ่าน
เห็นไหมเห็นไหม ไปไหนกันนะเดินกันไปไหนกันคะวันนี้
สวัสดีครับ
ไปรอบท่อที่ไหน
ลอกท่อที่ไหนกัน สายไหม56โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พี่น้องว่าพี่น้องก็ไปรอบโซ่กันที่สายไหม 56 นะคะ
รัก ทีมงานทนายแจมขอบคุณครับ มารับที่สำนักงานได้นะครับคุณอาร์มแอร์ฟอร์ส
สวัสดีค่ะ
รับที่สำนักงานได้นะครับ สำนักงานจะอยู่ที่สายไหม12 14นะครับสมัย12 14นะครับมาสามารถมารับได้นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รถติดมากเลยนะ
โอเค
หมดแล้วนะ
บาย
หมดแล้ว
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไปที่ซอยแอนเด็กต่อนะคะ
ต้องไปต่อกันที่ซอยอเนกนะครับ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนด้วยนะคะวันนี้ทำงานอีกวันเดียวพรุ่งนี้หยุดแล้วนะ ไปแบบสดชื่นกันหน่อยนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะติดตามแจมได้ที่ Facebook ทนายแจมสตินันท์ธรรมนินันท์นะคะแล้วก็ในนั้นจะมีเบอร์โทรแจมอยู่ใครอยากได้เบอร์โทรแจมเข้า Facebook มีเบอร์โทรของแจมอยู่ด้วยนะคะประสานงานร้องเรียนเรื่องราวต่างๆได้เลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
หมดแล้วครับ
ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยสิว่าแบบเอาตรงที่เรามาส่งเลยค่ะ
โอเค
ถ่ายรูปให้หน่อยถนน
ถ้าเผื่อเรา ตอนนี้ปฏิทินหมดแล้วนะครับถ้าเผื่อใครที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะครับถ้าอยากได้ปฏิทินนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ซอยอเนก
แอนเนก
นะฮะเราเจอที่ซอยอเนกโอเค
ค่ะไปแอนเนกต่อวันนี้ก็จะมีกิจกรรม ทั้งวันเลยของแจมก็จะมีตอนเช้ามาที่แยกคปอแล้วก็เสร็จจากนี้ไปซอยแอนเนกร่วมกิจกรรม
ครับโรงเรียนอเนก
วัน โรงเรียนแอนเนก
ท้ายซอยนะฮะโรงเรียนอยู่ท้ายซอย
แล้วหลังจากนั้นช่วงบ่ายเราจะไปที่สำนักสิ่งแวดล้อมใครมีประเด็นอะไรที่จะอยากฝากสำนักสิ่งแวดล้อมเนี่ยประสานมาได้เลยนะคะ
โอเค พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วเจอกันนะคะ
ครับ ครับผม